มาอยู่เกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไม่ใช้เน็ตอยู่แล้วนะครับคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนผมได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เล่นเกมชิวๆเล่นมันเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะแต่เกมนี้มีชื่อว่า Me Is King นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวบริหารจัดการบ้านเมืองนะครับที่เรานี่จะได้รับบทเป็นพระราชาในเมืองแห่งหนึ่งนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการลูกบ้านนะครับให้ทำเมืองหรือว่าทำบ้านของเราหมู่บ้านของเราให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆเล่นชิวๆได้นะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่โอเคเลยนะครับไม่ได้สวยจนเกินไปมันจะออกแนวน่ารักน่ารักหน่อยภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงแล้วก็ระบบการเล่นในตัวเกมก็เป็นระบบการเล่นแบบแนวตั้งนะครับเนาะชื่นชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส แล้วก็มองหาเกมแนว เอฟ พี เอส มาใหม่แล้วก็มีความสนุกมีความมันเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Rise of Demons นะสำหรับเกมนี้นี่ครับจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ยิงพวกสัตว์ประหลาดต่างๆเป็น wave ๆไปนะครับภายในเกมคือเล่นประมาณนี้เลยก็คือเราเนี่ยลงไปใน map แล้วก็ยิงปีศาจให้หมดแล้วก็ผ่าน wave ผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็ภายในเกมนะครับจะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราเลือกเก็บค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะผ่าน wave นั้นๆไปได้หรือเปล่านะครับถ้าผ่านปุ๊บก็ได้ปืนมาใหม่มีการอัปเกรด skill ของตัวละครหรือว่ามีการอัปเกรดตัวของปืนให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้นภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เพราะว่าเป็นภาพกราฟิกที่กินสเปคแล้วก็สวยมากๆภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Gunfire Reborn นะครับสำหรับเกม Gunfire Reborn เนี่ยจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส บวกผสมแนว Roguelike อาร์ พี จี ที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้มากถึง สี่ คน ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหน แต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันไป แล้วก็จุดเด่นของตัวเกมนี้จะมีอาวุธปืนให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีปืนแปลกๆอย่างเช่นปืนปืนมังกรหรือว่าปืนกิ้งก่าที่แบบค่อนข้างจะแปลกจากเพื่อน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีอาวุธที่เป็นอาวุธโจมตีระยะใกล้ ด้วยนะครับ ก็คือถนัดแนวไหนก็สามารถใช้แนวนั้นได้เลย แล้วก็ความสามารถพิเศษก็สามารถอัพได้นะครับ ว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นแบบสำรวจอยู่เอาชีวิตรอด หรือว่าเป็นแบบนักรบ เกมนี้รับรองภาษาไทยด้วย ก็คือแบบสำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็สามารถเปิดภาษาไทยอ่านดูได้ว่าของแต่ละของเนี่ยใช้อะไรกันบ้าง ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามภาพมุมในการเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนาะเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะ ก็จะมีชื่อว่า Evil Nun Run นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววิ่งหนีผีแม่ชีนะครับจะเป็นค่ายเดียวกันกับที่ทำผีไอศครีมนั่นแหละนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายมีโหมดต่างๆที่จะให้เราเล่นกันด้วยนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะสวย ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมชอบเล่นเกมแนวซอมบี้แล้วก็มาหาเกมแนวซอมบี้เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dead Zombie Shooter นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้เล่นมันๆเล่นเพลินนะครับเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้สามตัวละครก่อนเล่นด้วย แล้วก็สามารถเลือกอาวุธต่างๆ ชุดเกราะเลือก skin เท่ๆมาใส่ก็ได้นะครับเพราะตัวเกมมีการเปิดกาชาด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นมันเพลินแล้วไม่ต้องเครียดอะไรมากสำหรับคนที่แบบหาเกมคลายเครียดเล่นนะครับเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งละกันนะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้เลยนะเพราะว่าเป็นภาพกราฟิกที่เป็นภาพมองมุมสูงไม่ได้กินสเปคอะไรมากเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมมีชื่อว่า Prince of Persia Escape ทู นะครับที่อยู่ในธีมอียิปต์นะครับเป็นเกมแนวสไตล์แนววิ่งเนาะที่เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นเจ้าชายคนหนึ่งที่จะไปช่วยเมืองของเขาให้ได้นะครับแล้วก็ในการช่วยเมืองเนี่ยเขาเนี่ยก็ต้องวิ่งไปเรื่อยนะครับจะเจอพวกศัตรูต่างๆที่จะคอยดักหน้าอยู่ แล้วก็จะมีพวกตัวของ monster หรือว่าบอสดักหน้าอยู่เหมือนกันนะเกมนี้มีบอสด้วยนะเป็นเกมวิ่งที่ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันตัวเกมไม่มีแล้วมากแค่เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กด Tab กดอะไรต่างๆไปเรื่อยนั่นแหละการแต่งตัวละครพวก skin ต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำค่อนข้างที่จะสบายนะฮะสำหรับเกมนี้ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะชอบเล่นเกมบริหารจัดการร้านอีกเช่นเคยนะครับจะคล้ายๆตัวของเกมหม้อไฟนั่นแหละแต่ว่าตัวเกมนี้จะเป็นซีรีส์ของร้านอาหารของคุณยายนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นนะครับแต่ละภาคเนี่ยก็มีหลายภาคมากๆแล้วก็ภาคนี้ก็เป็นภาคใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hungry Heart Diner Neo เกมนะครับก็จะเป็นเกมร้านอาหารของคุณยายภาคใหม่นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็มีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับก็คือตั้งแต่การอัปเกรดอาหาร นะครับอัปเกรดร้านนะครับหรือว่ามีเมนูต่างๆที่เราเนี่ยจะไปค้นหากันนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ภาพมองในการเล่นนะครับจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับแล้วก็ เกมเนี่ยจะเล่นแบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นแบบแนวตั้งเนี่ยก็สามารถเล่นกันได้นะครับผมเปิดให้ทั้งตัวของ Android ก็ iOS แนว Open World แล้วก็ผสมแนว Simulator เข้าไปด้วยนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Jobless Life นะสำหรับเกม Jobless Life นะครับจะเป็นเกมที่เกี่ยวกับชีวิตคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรทำนะครับแล้วก็เดินหาเดินเที่ยวอะไรต่างๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หางานทำไปเรื่อยๆซึ่งตัวเกมนะครับค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ไม่กินสเปคเพราะภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว polygon นะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถวิ่งไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้หรือว่าจะแต่งตัวละครให้มันเท่ก็ได้หรือว่าหางานทำก็ได้เหมือนกันนะครับเกมค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็มุมมองภาพในการเล่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนไปนะครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ending นะสำหรับเกม Ending นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดผสมโหมดเนื้อเรื่องเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะเล่าเรื่องราวนะครับที่เราเนี่ยจะเป็นแม่สุนัขจิ้งจอกนะครับที่จะคอยปกป้องลูกจากโรคอันโหดร้ายซึ่งตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยประจนภัยนะครับไปบนพื้นที่ที่มีแต่ความโหดร้ายนะครับเราเนี่ยก็ต้องหาอาหารให้แก่ตัวของลูกของเราด้วยเหมือนกันแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีอุปสรรคต่างๆที่เราเนี่ยจะเจอกันก็คือมีพวกมนุษย์นะครับหรือว่ามีสัตว์ร้ายที่จะคอยทำร้ายเราอยู่นั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความน่าเล่นแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะซึ้งมากๆเพราะเกมนี้ก็ port จาก พี ซี กันด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมเสียตังค์นะครับใครที่อยากเล่นหรือว่าอยากโหลดเนี่ยก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์นะครับก็รอมันลดราคาก่อนได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็ภาพกราฟิกที่น่าจะเป็นแนว art หน่อยๆนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นนะแนววิ่งกันบ้างนะสำหรับใครที่เป็นแฟนแนว Subway อยู่แล้วนะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Ultimate Sackboy นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครที่มาจากหนังนะครับเรื่องตัวของ Ultimate Sackboy เลยนะครับจากค่าย Sony เลยนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่จะให้เราเล่นแบบ Free to Play นะครับคือเล่นผ่านด่านเล่นไปเรื่อยจนกว่าเราจะตายนั่นแหละตัวเกมจะมีด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีตัวละครให้เราไปเล่นกันด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีโหมด พี วี พี เล่นแข่งกับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันมีไอเทมต่างๆให้เราเนี่ยได้ไปเก็บกันนะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เกมนี้เปิดให้บริการแล้วนะฮะไปเล่นกันได้นะ Survival บวกผสมแนว Shooting แนวสไตล์ roguelite เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Shadow Survival นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Shooting Roguelite อาร์ พี จี ที่จะไปสู้กับเอเลี่ยนนะครับซึ่งตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยลงไปเล่นตามด่านเล่นตาม wave ไป เมื่อผ่าน wave ในแต่ละ wave นะครับเขาก็จะมีการอัปเกรด skill เพื่อให้เราเนี่ยมีความสามารถเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถถืออาวุธได้มากถึง หก อาวุธในแต่ละด่านเลย แล้วก็ยังสามารถร่ายคาถาได้ไร้ขีดจำกัดเลยนะครับเนาะตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ยิ่งเราผ่านด่านเยอะยิ่งมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งมีความโหดเพิ่มตามมากขึ้นนะครับสำหรับ monster เนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับตายแล้วก็เล่นใหม่เหมือนเดิมนะครับตัวเกมภาพกราฟิกก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวบริหารจัดการบ้านเมืองอยู่นะครับก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Oregon Trail นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมบริหารบ้านเมืองในยุคสมัยคาวบอยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องเอาตัวของ อุปกรณ์นะครับมาตั้งรกรากบนพื้นที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็สร้างเมืองให้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น ตัวเกมนะครับก็จะเป็นรูปแบบเกมบริหารจัดการเมืองทั่วไปแหละก็อาจจะมีการสร้างปศุสัตว์นะครับสร้างฟาร์ม หรือว่าสร้างร้านค้าอะไรต่างๆ เพื่อให้เมืองเนี่ยมีความสมดุล แล้วก็สามารถขยายเมืองของเราให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเราเล่นไปนานๆ ก็จะมีสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมา ให้เราได้สร้างกันค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวชิวๆแล้วเล่นผ่านด่านวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆอยู่นี่ครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Ship Boy นะครับสำหรับเกม Ship Boy นะครับจะเป็นเกมวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กระดานให้เราไปเลือกเล่นกันคือค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับตัวเกมจะมี อุปสรรคต่างๆที่คอยขัดขวางเราอยู่ไม่ให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายนะครับ เราเนี่ยก็ต้อง ผ่านหรือว่าเล่นให้มันชำนาญผ่านมันไปให้ได้นะครับ กราฟิกมันจะเป็นเกมแนว art หน่อยๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะ ก็ยังคงเป็นเกมที่แบบเล่นง่ายๆเล่นชิลๆกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Teeny Tiny Town นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองแล้วก็ขยายเมืองนะครับแต่ว่าตัวเกมมันจะเป็นเกมแบบคล้ายๆแนวเรียงเหรียญนะครับก็คือถ้าเราเรียงตัวของสิ่งก่อสร้างภายในตัวเกม ให้เป็นสิ่งก่อสร้างใหม่ แล้วก็เป็นการสร้างเมืองแบบสไตล์ใหม่ๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะแตกต่างจากแนวเรียงเหรียญนะครับแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะครับตัวเกมจะเล่นเป็นด่านไป เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการปลดล็อกตัวของด่านต่างๆ เพิ่มขึ้นมาก็อย่างเช่นด่านที่เป็นน้ำแข็งหรือว่าด่านที่เป็นธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับกราฟิกก็ถือว่าเป็นแนวพิกเซลพิกเซลนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวน่ารักน่ารักหน่อยๆแล้วก็เป็นเกมแนวชิวๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hello Kitty Island Adventure นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเล่นตัวละครใน Hello Kitty แล้วก็ตัวละครต่างๆ จะมีความน่ารักพันธุ์อยู่แล้วที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในหมู่เกาะนะครับทำตามภารกิจทำตาม quest ไปเรื่อย ตัวเกมจะเป็นเกมแนว simulator ที่เราเนี่ยสามารถเล่นอะไรก็ได้จะทำอะไรต่างๆ ก็คือแล้วแต่เราตัวเกมก็จะมีระบบ Open World ด้วยเหมือนกัน เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับตอนนี้เปิดเฉพาะตัวของ iOS เท่านั้น แล้วก็เป็นตัวของ Apple Arcade ด้วยนั่นเองนะ อ่ะนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ สิบห้า เกมไม่ใช้เน็ตนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม